อ่าครับผมกากตอนกลางวันนะครับ เราไปลุย quest ของคุณฉีนะ quest นรก <laughs> ถ้ำกระดูกทะเลทรายนะครับผมในเวอร์ชั่นที่แบบ hardcore เนาะโหโคตรโหด ผมว่าผมเตรียมตัวไปดีเกือบตายทั้งสองสามรอบอ่านะครับผมแล้วก็ก็ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะได้ฉีเจมมานิดหน่อยนะครับ พอได้ใช้แล้วก็ไปอัปเกรดนะครับ community กับโรบินมานะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมกับวันนี้วันที่หนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวเข้าไปดูกัน <laughs> เดี๋ยวจะเข้าไปเลย วันที่หนึ่งนะครับฤดูใบไม้ผลิเนาะปีที่สี่แล้ว แป๊บเดียวเองเนาะไปไปกันครับอืมเอ้าเฮ้ยวินเซลอะไรเนี่ยอ่า <laughs> master เลยนะวินเซลวินเซลวินเซนต์นะกระจายอะไรเนี่ยเที่ยวมีอ่ามีอะไรหรืออ่าอ๋ออ่าฮะมีอะไรจะบอกพี่งั้นเหรออ๋อเฮ้ยวินเซนต์มันเด็กเก่งนะเนี่ยอ่าฮะซีอาเห็นเห็นเห็นลูกกูอามีอะไรวินเซนอือฮึ Little R อ๋ออ๋อบักอ๋อเฮ้ยโอ้โหเด็กฉลาดนี่ว่ะอ่า cool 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 very cool อืม <laughs> อ่าฮะ <laughs> เออน่ารักดีว่ะเด็กสองคนนี้อ่าจ้ะจ้ะจ้ะ <laughs> ฮะอ๋ออ๋ออ๋อคูณห้าเลยเหรอคูณห้าโกเลยเนาะเฮ้ยเจ๋งว่ะโอ้บอกเลยตอนผมเล่นใหม่ๆก็รอดชีวิตจากไอ้นี่แหละหาไอ้นี่กินเอานะต้นหอม <laughs> โอ้แจ่มแจ่มแจ่ม นะครับเป็น moment ที่ดีอีก moment หนึ่งเนาะ เพราะว่าเราเริ่มเล่นใหม่ๆก็ฤดูใบไม้ผลิเนาะเนี่ยก็จะมีตัวเนี้ย นะครับ เออเมื่อกี้เราได้อันนี้มานี่ว่ะ นี่ไง <laughs> มาเซอรี่อ่าครบแล้วนี่ว่ะ วันเลทครบเฉย นะครับผมสามปีกับอีกหนึ่งวันเนาะ อืมไม่เลวไม่เลว ครบแล้วนะครับผม อันนี้ก็ ภาษา ภาษาอะไรภาษาคนแคระเนาะ translation guide นะ กุญแจ ท่อระบายน้ำ อันนี้ก็ขับการ์ดเข้าคาสิโน อันนี้ก็เพิ่มลักนะครับผม เพิ่มโชคเนาะ อันนี้กุญแจ ประตูถ้ำ กระดูกทะเลทรายนะครับ อันนี้ก็ช่วยในการหาของนะได้จากน้องดำซ่อนหายนะครับ อันนี้ก็ quest แม่มดนะสองอันนี้ quest แม่มด เนี่ยสองอันนี้เลยนะครับผม quest แม่มดอันนี้ก็คุณหมีนะครับผม ผมจำไม่ได้ว่าสิ คุณหมีอันไหนแล้ววะ จะมีบอกนะครับผมให้เอาไซรัปเนาะไซรัปไปที่ป่าลับนะครับจะมีคุณหมีอยู่ แล้วก็จะได้ อันนี้มานะครับ ส่วนนี้ก็เมื่อกี้นี่เองนะครับ secret <laughs> อันนี้ก็ได้จากซื้อของคุณฉีนะครับ มิสเตอร์ฉีนะครับกุญแจเปิดบ้านทุกหลังในเมืองนะครับ อ่าครบแล้วว่ะ ภูมิใจว่ะ <laughs> โอเคเล่นต่อเล่นต่อ อันนี้ก็ เนี่ยครับใครที่เริ่มเล่นก็มาเก็บไปกินประทังชีวิตได้นะ ผมก็รอดตายเพราะไอ้ต้นนี้แหละ <laughs> เออแล้วก็ที่เราอัปเกรด community นะครับ อัปเกรดเพื่ออะไรใช่ไหม อ่าเนี่ยครับ ตรงนี้มันยังตันอยู่เนาะ เมื่อกี้ที่ผมไปจ่ายเงินอัปเกรด community เนาะ โรบินก็บอกว่า tomorrow เนาะ after tomorrow ไม่ใช่ tomorrow after tomorrow ไม่ใช่วันนี้นะครับวันพรุ่งนี้อีกนะเนี่ยตันไปไม่ได้นะ นะครับผม เดี๋ยวหลังจากอัปเกรด community แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง อ่ะ โห cutscene รัวๆอ่าฮะ อันนี้บ้าน อ๋อบ้านของ แม่เพนนีเนี่ย อ๋อ โหยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเฮ้ย อ่าฮะ โอ้ <laughs> โอเคโอเค อืม ไป let's go ไม่ต้องอยู่รถบ้านแล้ว <laughs> โอ้โห อ่า อ่า เป็นเหมือนดรีมเหมือนฝันไปเลยเนาะ อ่า <laughs> ร้องไห้กันเลยทีเดียว อืม อืม อ่า เรื่องแค่นี้จิ๊บจ้อย จิ๊บจ้อยมากแม่ยาย <laughs> อ่าฮะ <laughs> เออ <laughs> อืม <laughs> อืม เอากับเขาสิ <laughs> เออ เออ ภูมิใจว่ะ วันที่ดี วันที่ดี เราก็อัปเกรด community ไปแล้วนะ ทำไมมันยังไม่ได้อีก อ่ะ อยู่พอดี ฮะ ก็นี่ไง อีกสามแสนนะ ได้ ได้ได้ โอ้โห <laughs> อ่ะ นี่ซื้อไว้ก่อน ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ฟาร์มวิวยังไม่ยังไม่เอาอะไร <laughs> อีกสามแสนโอ้โห ไม่ค่อยน่าเลือดเลยเนาะ แต่ก็ได้ ก็จ่าย ก็ยอมจ่ายนะครับ เพื่อ community นี่เห็นไหมตรงนี้ก็ไปไม่ได้ อ่า เดี๋ยวพออัปเกรดเต็มที่แล้ว เดี๋ยวมันจะเป็น shortcut ให้เราไปได้หมดนะครับ Community Upgrade ยังไงบ้าง หึ ได้แล้ว โอ้ นี่ไงได้แล้ว Community Upgrade นะครับผม อ่า เนี่ยครับ เป็น shortcut เนาะ shortcut ไปทะเล อ่า ตอนแรกไปไม่ได้ครับไป อ่า เดี๋ยวเราเดินสำรวจกันครับผม shortcut ไปทะเล เข้ามาตรงนี้ เนี่ยครับ shortcut อีกอันนึงขึ้นไป ฮะ ไม่ได้เหรอ อ๋อ ต้องเดินไป เนี่ยครับ เดินทะลุขึ้นมาตรงนี้ ตอนแรกมันจะทะลุไม่ได้นะครับ เป็น shortcut ขึ้นมา เดินทะลุขึ้นมาตรงนี้นะครับผม ขี่ม้ามาไม่ได้ว่ะเสียดาย <laughs> โอเค ไปหาตะคินก่อน เปิดอย่างรวดเร็ว ไข่มุก อ่ะ ได้ อยากได้วอลนัท ได้ไข่มุกก็พอกัน ไม่มีปัญหา อืม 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 โอเค ไป ไปเดินสำรวจ shortcut กันต่อนะครับผม อ่า เดินมาฝั่งนู้นแล้วก็เดินตรงเข้ามาตรงนี้ คือมันจะสร้าง shortcut นะครับผม ทะลุไป map ต่างๆเนาะ เก็บ โอเค มนุษย์พลังกาแฟ นี่ครับโรงหนังประจำเมือง <laughs> ทั้งเมืองมีอยู่โรงเดียว <laughs> อ่า เดินขึ้นไปข้างบน เนี่ยครับ อ่า เป็น shortcut ตรงนี้อีกอันนึงขึ้นมานะครับ เดินข้ามไป แล้วมันจะไปทะลุตรงนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะเดินไป เดินไป เดินไป เดินลงมาตรงนี้เนี่ยครับ ตอนแรกมันจะมีเป็นรั้วกั้นอยู่เนาะ อันนี้เปิดแล้ว เปิดทางแล้ว เนี่ยครับ เปิดทางแล้ว ตอนแรกมีรั้วกั้นอยู่ แล้วก็เดินลงมา จะมาทะลุตรงนี้ อ่า ตอนแรกมันเดินมาไม่ได้ไง นะครับผมก็ได้จากการอัปเกรด community เนาะ มันจะเปิด shortcut ให้นะครับผม เดินทางให้สะดวกขึ้น เดี๋ยวผมจะแวะเข้าไปใน นี้นิดนึง ถ้ามันจะอัปเกรดอีกไหมหรือยังไง อัปเกรดอีกก็เอา ไม่มีปัญหา สวัสดีครับโรบิน ไม่มีละ หมดละ อัปเกรด community อัปเกรดสองครั้งนะครับ ครั้งแรก ห้าแสน แล้วก็ใช้ไม้ เก้าร้อยห้าสิบ ครั้งที่สองอีก สามแสน นะครับผม อัปเกรดสองครั้ง อ่า มันจะมีทาง อันนี้ไปข้างบนไม่มีอะไรมั้ง ไม่อยู่ น่าจะอยู่ที่เกาะ อ่า แล้วก็นี่อีก นี่ไง shortcut อันนี้นะครับผม อีกอันหนึ่ง ตอนแรกมันจะไม่มีนะ มันจะกั้นไว้ โรบินเขามาทำนะครับผม ขอบคุณพี่โรบินด้วยนะ ลงมาข้างล่างนะครับ เนี่ย โรบินเขาทำไว้ เป็น shortcut อ่า เนี่ยครับ รู้ถึงกันได้หมด ตอนแรกไม่มีเนาะ เออ มันก็สะดวกขึ้น อ่า ส่วนอ่ะเดี๋ยวผมลองเดินไปที่ community หน่อย เดี๋ยวช่างมันก่อน ไป community กันกาแฟนิดนึง ช้าเหลือเกิน โอเค เนี่ยครับทางลัด shortcut ตรงนี้ ให้เดินมาตรง นี้ได้ง่ายๆนะครับ เดินขึ้นไปข้างบนนี่ shortcut จุดต่างๆให้เดินทางได้สะดวกขึ้นอ่า อันนี้ก็ ยังตันเหมือนเดิม <laughs> เราไปดูใน community ที่มีอะไรเปลี่ยนไหม ไม่มีนะครับผมไม่เปลี่ยน เหมือนเดิมยังคงสวยสดงดงามเหมือนเดิมอ่า โอเคครับก็สรุปนะครับผมการ อัพ Community Upgrade เนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำ Community ให้มันสวยงามขึ้นหรืออะไรครับแต่เป็นการเปิด shortcut หรือทางลัดนะครับตาม map ต่างๆนะให้มันเชื่อมกันให้เราเดินทางได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับผม สำหรับใครที่ จะ Community Upgrade ก็ work ครับผมเราจะได้เดินทางได้สะดวกขึ้นนะครับผม โอเคครับก็การ live stream สดของ Omaga nawin ในช่วงค่ำของวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่กับการ stream สดครั้งต่อไปขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณครับแล้วเจอกัน